ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok V Return นะครับผม อันนี้ขออนุญาตแนะนำการเปิดบอร์ด 24 ชั่วโมง เพราะว่า Ragnarok V Return เราต้องเปิดบอร์ด 24 ชั่วโมงนะครับ การเก็บเลเวลคือหาปาร์ตี้ให้ครบ 5 ครับ จะได้ XP เพิ่มขึ้น 50% มีก็เลยขออนุญาตมาบอกนะครับว่าเราควรใช้ UgPhone เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องฟาร์ม 24 ชั่วโมง บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องครับพี่หมี เฮ้ย ฟาร์ม เปิดบ้างไม่เปิดบ้างก็ไม่เป็นไร ไม่ได้นะเลเวลห่างมากมีเล่นโค้ดอะมันต้องบอร์ด 24 ชั่วโมงจริงนะครับ วิธีการเปิดกด Game Center นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดพิมพ์คำว่า RAG เห็นไหมครับ แค่แรกก็ขึ้นเลยครับ เห็นไหม Ragnarok V Return เพื่อนๆก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะไปเล่นเซฟนอกนะครับจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องสมัคร ID ของ App Store แต่อย่างใดนะครับ กดที่ Tool Center นะครับ แล้วก็กดคำว่า APK Pure นะครับ ซึ่งโปรแกรมตรงนี้เพื่อนๆจะสามารถดาวน์โหลดทุกเกมบนโลกใบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องสมัครผ่านแอป อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ดีมากที่มีเลยแนะนำว่า UgPhone เนี่ยเป็นโปรแกรม จำลอง iCloud ที่ดีที่สุดนะครับของประเทศไทยนะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้เพราะหมีก็ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำการใช้เลยแล้วกันว่าเราจะใช้ยังไงในการบอทเจ้า Ragnarok Return นะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ดูเลเวลก่อนยังมีตอนนี้ 25 ใช่ไหมเอาหมีก็กดหามอนครับ กดหามอนก็กดคำว่า auto เลยครับ เห็นไหมมันก็จะมีบอกเลยว่า 27 24 นะครับ พยายามบอท monster ที่เราสามารถทำ one hit ได้ก็คือ monster ที่เลเวลพอกับเรานะครับต่อไปกดซ้ายบนนะครับ กดคำว่าโลก เพื่อนๆอยากบอทเลเวลที่ไหนกดไปเลยครับอย่างของหมีเห็นป่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ map เลเวล20 ก็จะอยู่แถวฟอนเทล่าถ้าหมีจะต้องไป 30 ถ้าเลเวล30 เราต้องไป map มอลล็อกครับผมกลางล่างนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆดองสตีน่าก็คืออยู่ที่ซ้ายบนนะครับ ก็คือค่า Blessing นะครับนี่ Valkyrie Blessing นะครับพอเปิดเสร็จให้เพื่อนๆเก็บครับเปิดแต่เลเวล26พอเก็บเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบใช้ครับบางคนเอาไปใช้ โดยที่ค่า Blessing เนี่ยมีขออนุญาตแนะนำครับนี่ครับอันนี้คือยกตัวอย่างก็คือ Anhel PK Zone ตรงนี้เข้าไปจะได้ XP คูณเยอะกว่าข้างนอกครับเขาก็เลยเก็บ Blessing เนี่ยเอามาใช้ตรงนี้กัน แต่คืออย่างที่หมีบอกนะครับว่าเพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึงนะอย่างน้อยก็เปิดใน UgPhone ก็ได้ครับ จะได้แบบคอยดูตลอดเวลานะครับประมาณนี้นะ คือแบบเนี้ยมันเป็นแบบ PK ที่สามารถฆ่ากันได้ 24 ชั่วโมงไม่ผิดกฎอะไรด้วยนะ เพราะนั้นแล้วเพื่อนๆอาจจะต้องดูจอสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าในส่วนการใช้ Blessing คุ้มที่สุดก็อย่างที่หมีบอกก็คือแบบ PK แน่นอนนะครับ ในมอลล็อกอ่ะจะมี เปิดที่แอนเฮลแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบอื่นนะหมียังเล่นไม่ถึงหมีเล่นตอนโค้ดอยู่แค่ 50 นะครับ มันตันอยู่แค่ตอนนั้นประมาณนี้นะครับ ต่อไปการเก็บเลเวลก็เริ่มมาก็เพื่อนๆเห็นมากดเข้าแผนที่โลกเห็นไหมมันจะมีเลเวลบอกอยู่แล้วอย่างฟอนเทล่าก็ 20ถึง35 พอ 35 เสร็จเราก็ไปมอลล็อกครับแล้วเราก็ขยับไปเรื่อยตาม map เลยที่เขาบอก map ขึ้นเลเวลประมาณไหน monster ก็จะเลเวลประมาณนั้นครับ เพื่อนๆก็สามารถบอดยาวได้เลยจนยัน 161 ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเกมนี้จำเป็นที่จะต้องหาปาร์ตี้ในการ bot นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดปาร์ตี้ครบ 5 เนี่ยจะได้ XP เพิ่มถึง 50% เลย ก็พยายามหาปาร์ตี้ก่อนที่เพื่อนๆจะ bot ไปเปิด UgPhone ก่อนหรือว่าจะนอนนะครับ เพราะว่าเราจะ XP ที่เยอะมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมไปดู map ด้วยนะครับ ตรงโลกนี่มันจะมีบอกเห็นไหมเราก็ไป bot monster ที่เลเวลพอเราจะได้เลเวลไวขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตสอนวิธีการใช้ UgPhone นะครับสำหรับคนที่ว่าเราต้องการ bot อยู่แล้วนะครับอันดับแรกให้กด auto ตรงขวาล่างเลยครับ หลังจากกดเสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือก monster ที่เพื่อนๆต้องการจะเก็บเลเวลนะครับ อย่างที่มีติ๊กเป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำการยิงของมันเองเห็นไหมครับ เสร็จแล้วทำไงต่อแต่ว่าก่อนจะเปิดเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมเช็คยาเช็คอะไรด้วยนะครับเสร็จแล้วกดซ้ายบนตรงข้าง Cloud Phone นะครับ อันนี้หมีจะวงไว้ หลังจากกดกลับมาเดี๋ยวครับเกมก็จะทำงานของมันแล้ว โดยที่ว่าเราเปิดปิดเครื่องได้เลย UgPhone คือเป็นโปรแกรมจำลอง iCloud ครับไม่ได้เปิดที่เครื่องเรานะหมีแนะนำไม่ได้เปิดที่เครื่องเรา คือการเปิด อยู่ใน UgPhone ซึ่งเราสามารถปิดเครื่องได้เลย ต่อไปนะครับเป็นค่าบริการต่างๆของ UgPhone นะครับในนี้หมีบอกได้เลยว่าตกแค่วันละประมาณ 10 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนๆไปเปิดในคอมเนี่ยวันละ 10 บาท ยังไง UgPhone ก็ถูกกว่าแน่นอนนะครับตอนนี้ที่นิยมจริงจะเป็น MVP จะตก 30 วัน 1 เดือนแค่ 505 บาท ตกไม่ถึงวันละ 10 บาทอะคือวันละ 6-7 บาทเท่านั้นเองมีเลยแนะนำว่าระหว่างที่เพื่อนๆจะไปเปิดในคอมมาเปิดใน UgPhone คุ้มกว่าเยอะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วน 90 วันไปเลยก็ได้ครับ 1,490 บาท อันนี้หมีใช้อยู่ MVP หมีเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับ
TSS เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหมีต้องไปทำให้เขาเนี่ยนารูโตะยังไม่ไปทำเลยครับ แต่เขาจ้างอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ไปทำเลยเนี่ย Ragnarok M Classic เนี้ยโกโก้มัฟฟินซึ่งทุกอย่างสามารถใส่ UgPhone ได้หมดเลยครับ สามารถใช้งานได้ ถ้าเกิดหมีจะปิดเครื่องหมีก็สามารถปิดเครื่องได้เลยหมีจะไปกินข้าวตกปลานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมได้หมดเลยครับ อยากทำอะไรก็ทำเสร็จแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยผม bot Ragnarok Return คิดถึงแล้ว2-3 ชั่วโมงทำไงก็กดกลับมาเลยครับ แค่นั้นเอง กดกลับมาเลยครับ เห็นไหมครับ เจ้า UgPhone ก็จะทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่เปิดเครื่อง ค่าบริการต่อวันแค่ 9 บาทเท่านั้นเองนะ คือเป็นอะไรที่ถูกมาก ถ้าเทียบกับค่าไฟสมัยนี้ก็ถือว่าถูกและคุ้มกว่าในการเปิดในคอมนะครับ อันนี้มีก็แนะนำวิธีการใช้ UgPhone นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปเปิดได้ทุกเกมบนโลกใบนี้เลย เกมอะไรก็แล้วแต่ที่มีระบบ auto สามารถใช้ UgPhone ในการ bot ได้ อย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำโปรโมทสักนิดนึงวันนี้เดี๋ยวจะมีTSS เปิดนะครับ ก็ TSS ก็คือเกมที่ต้อง bot 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว เป็นเซฟใหม่นะ เผื่อใครอยากจะไปเล่น TSS ด้วยก็สามารถใช้ UgPhone ในการ bot ได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมีจะมีวิธีสอนอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่ง เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับUgPhone หรือว่า Ragnarok V Return สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมนะครับ ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับ